ฮะ
เขาเรียกว่าเป็นโรคก็ได้นะฮะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยคนกำลังพูดถึงกันเยอะก็คือโรคซึมเศร้าหรือว่าไบโพล่า
อ้าวเหรอ ฮะฮะ เออ
หลายๆคนก็ผมเชื่อว่าได้ยินกันแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไงและต้องดูแลรักษายังไงสำหรับผู้ป่วยนะครับ
อืมอืม อืม จริงๆซึมเศร้ากับไบโพล่านี่เป็นคนละโรคกันไม่เกี่ยวกันคนละโรคกันแต่ว่าบางทีมีอาการคาบเกี่ยวกันด้วยเป็นทั้งสองโรคพร้อมกันก็มี
ไม่เกี่ยวกันนะฮะ แล้ว หูถ้าสองโรคพร้อมกันหนักเหมือนกันนะเจนะ
ใช่นี่กำลังพูดถึงใครฮะ
พูดถึงเนี่ยก็คือพี่หมวยสุภาภรณ์นะครับพี่หมวยเนี่ยเป็นนักแสดงที่ได้เปิดใจผ่านรายการรายการหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะ
อืม อืม
พี่หมวยเล่นละครเยอะมากสมัยก่อน
โอ้เก่งมากลีลาการแสดง
ตอนนี้ก็กลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าพี่หมวยเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ต้องบอกว่าซาซาไปเหมือนกัน
ฮะ อ่าอ่า
พี่หมวยเนี่ยบอกว่าเป็นป่วยเป็นไบโพล่ามาก่อนนะครับบอกอีกด้วยว่าดาราหลายคนเนี่ยก็เป็นโรคนี้แต่ว่าไม่กล้าไปหาหมอเพราะกลัวว่าคนจะหาว่าเป็นบ้าไง
ครับ อืม อืม
คนนะเข้าใจกันผิดนะคุณผู้ชมและเป็นความเชื่อที่ผิดๆด้วยนะฮะเขาบอกว่าป่วยหนักถึงขั้นเคยกรีดข้อมือและจะกระโดดหน้าต่างฆ่าตัวตายมาแล้วด้วยนะฮะ
โห
ทำให้งานด้านละครเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะว่าต้องรักษาตัวไง
อ๋อ
ซึ่งพี่หมวยนะครับเขาเผยว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองก็กินยาต้านเศร้า
อืม
เคยมีอาการอยากจะฆ่าตัวตายต้องส่ง ICU เลยนะครับจนมาเจอเหตุคุณพ่อยิงตัวตายจนช็อกอยู่
ครับ
3 วันนะครับพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอาการก็กำเริบขึ้นมาใหม่อาการโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่เครียดผิดหวังกับตัวเราเนี่ยยิ่งหนักรับไม่ได้จนเกิดเป็นความเครียดนะครับผม
โห ฮะ อืม
พี่หมวยเนี่ย <coughs> นะครับเล่าอีกว่าเครียดจัดถึงขนาดนะครับเคยกรีดข้อมือตัวเองแถมเคยมองนอกหน้าต่างนะครับเขาบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบเลยนะพี่เฟี๊ยต
โห
ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูบอกว่าบอกจากถนนเนี่ยเรียกว่าลงมาสิถนนนุ่มนะ
โอ้โห
เนี่ย คือบางทีเราไม่เข้าใจนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าคนที่ป่วยเนี่ยเขาจะมีอาการบางทีเขารับรู้คนเดียวแล้วเราไม่เข้าใจเขาไง
เออเออ เออเออเออ
ต้องเข้าใจเขาเยอะๆนะฮะเขาบอกว่าเรียกลงมาเนี่ยคนที่เห็นอยู่เนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยกำลังจะกระโดดก็เลยมาดึงตัวไว้แล้วก็พาไปหาหมอนะครับเป็นหนักถึงขั้นลำไส้เนี่ยมีปัญหาจากความเครียดจนต้องใส่แพมเพิร์สอะ
ฮะ โห โอ้โห
หนักมากนะฮะปัจจุบันนี้นะครับพี่หมวยเนี่ยเผยว่ามีคนดูแลหัวใจแล้วนะครับดีใจด้วยนะครับเป็นสาวหล่อเขาคอยให้กำลังใจแล้วก็ตอนหายป่วยใหม่ๆเนี่ยก็คอยมาดูแลนะครับยังไม่มีงานแฟนเนี่ยเป็นหมอดูนะครับบอกไม่ต้องกลัวอีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะได้งานส่วนเขาเนี่ยก็มีส่วนทำให้พี่หมวยเนี่ยดีขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้นตอนนี้เนี่ยก็คบกันมาได้กว่า2
ฮะ อืม อ่ะ
ปีแล้วด้วยนะครับ
ใช่ฮะคือถ้าเกิดเป็นโรคพวกนี้เนี่ยบางคนคิดว่าเฮ้ยคิดไปเองจริงๆไม่ใช่คือคุณหมอเขายืนยันมาแล้วว่าเป็นอาการทาง <coughs> เคมีในสมอง
ครับ
ที่มันผิดสมดุลไป
อยู่เฉยๆบางทีก็ไม่หายนะต้องไปหาหมอเนาะเราไม่เข้าใจอ่ะ
คือมันต้องกินยาช่วยบางทีอาจจะต้องมีการจิตบำบัดคุยกับนักจิตวิทยาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือความเข้าใจโดยเฉพาะจากคนรอบข้างอันดับแรกเนี่ยสำคัญที่สุดและที่เหลือคนในสังคมเนี่ยจริงๆแบบ
ครับ ครับ จริงครับ
เราช้าลงสักนิดนึงในเรื่องของการตัดสินคนอื่นเนี่ยบางทีก็จะช่วยผู้ป่วยด้วยเหมือนกันเป็นกำลังใจให้เขา
จริง แล้วก็อย่างที่พี่หมวยบอกนะครับอย่าไปคิดว่าการไปหาหมอในเรื่องของความ
อืม
คือเรื่องปัญหาทางจิตเนี่ยอย่าคิดว่าคนนั้นเป็นบ้านะมันไม่เกี่ยวนะฮะ
ฮะฮะฮะ เออใช่
จริงๆเขาบอกว่าที่เมืองนอกเนี่ยทุกคนเขาจะมีหมอโรคจิตประจำตัวเลยนะ
เออเออเออ
มีปัญหาอะไรก็ไปปรึกษาเพราะมันเหมือนกับเป็นการหาทางออกให้กับตัวเองอะ
ไม่คือเขามีการไปสแกนสมองด้วยคนที่เป็นเนี่ยคือสมองจะไม่เหมือนคนปกติจริงๆซึ่งไอ้เครื่องสแกนสมองเนี่ยในเมืองไทยอาจจะยังไม่มีหรืออาจจะมีแต่น้อยนะฮะแต่ว่าที่อเมริกาเขาแบบพิสูจน์ชัดแล้วมี
ครับ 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 คนเป็นกันเยอะเนาะ
วันก่อนเป็น นั่งดูสารคดีเขา
ครับ
มีหมอคนหนึ่งเขาบอกว่าสแกนสมองคนมา 80,000 คนแล้ว
ครับ
ทำให้รู้ว่าเฮ้ยบางทีเป็นโรคเดียวกันเป็นซึมเศร้าเหมือนกันแต่สมองทำงานไม่เหมือนกันก็มี
ฮะ อ๋อเออ
ในอนาคตก็จะมียาที่เป็นเฉพาะตัวมากขึ้นไม่ใช่เป็นยาที่แบบให้แบบจ่ายไปทั่ว
ครับผม อ๋อเพราะทุกคนเนี่ยอาการก็จะไม่เท่ากันด้วย
ใช่ไม่เหมือนกัน
ผมเนี่ยไม่กล้าสแกนเลยนะพวกสมองอ่ะ
คุณไม่รอดหรอกคุณ
กลัวไม่เจอสมองไม่ใช่เลยครับ <laughs> วงเอาไปอย่างงี้ทำไงอ่ะ
บอบอบอ
<laughs> บ้าไม่เอ็กโคขนาดนั้น